จริงๆตัวดิฉันเองเนี่ยงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานแรกหลังจากที่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ถือว่า คิดว่าถ้าถ้าประเมินทีมทั้งหมดนะคะรู้สึกว่าเราเราทำเต็มที่มากเลยในการที่ได้คุยกับทุกท่านแล้วก็ให้เวลาแล้วทุกท่านจากประเทศต่างๆก็ให้เวลาเราเต็มที่มากนะคะก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกทุกท่านก็จะเร่งรัดนะคะอยากจะให้เรา ลงทุนด้วยกันและทำโปรเจกต์ด้วยกันและ ก็รู้สึกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับไปต้องวางแผนให้ชัดเจนนะคะแล้วก็สานต่อเรื่องนี้ต่อเลยจะได้ไม่ไม่นานเกินไปนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็จะเน้นในเรื่องของพวกเทคโนโลยีต่างๆด้วยเพราะว่าเป็นจุดที่แทบจะทุกประเทศที่พูดมาเนี่ยค่ะสนใจให้ความสำคัญระดับแรกเพราะฉะนั้นก็ก็จะดูเรื่องนี้แล้วก็ฟู้ดที่เรามีอยู่แล้วด้วยแล้วก็จะจัดระเบียบให้มันดีจะได้สามารถเป็นรายได้เข้าประเทศได้ได้ให้ได้เยอะๆนะคะ
แลนสไลด์เพื่อไทยทุกที่ชีวิตดีๆเพื่อคนไทยทุกคนประชาชนทุกคนทั่วไทยจงร้องก้องไปเพื่อไทยของเรา โอ้ โอ้